สวัสดีครับ ผมน้อยหน้าใหญ่ครับ วันนี้ผมจะพาไปดูบรรยากาศทะเลช่วงโควิด ว่าจะมีคนแค่ไหน เราเข้าไปเลยนะครับ เมืองพัทยาหาดจอมเทียน จะเข้าไปดูว่า จะมีคนเยอะไหม ทะเลจะสวยไหม เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันเลยนะครับ มาถึงแล้วครับบรรยากาศที่หาดจอมเทียน ผู้คนไม่มีเลยครับ โหลมแรงมาก สวยมากครับ คนไม่ค่อยเยอะ มาครับ ใครอยู่ใกล้มาเล่นน้ำทะเล อยู่ที่หาดจอมเทียนพัทยาครับ น้ำ บรรยากาศน่าเล่นน้ำมากเลย พี่ วันธรรมดาเขาให้เล่นน้ำไหม เขาไม่ให้ลงใช่ไหมอ๋อ พี่เขาบอกว่าเขาไม่ให้ลงนะครับ แต่มันเดินหาดได้ใช่ไหมพี่ มาเดินหาดได้ใช่ไหม ไม่ได้เหรอ อ๋อ เขาห้ามเดินหาดนะครับ แต่วันนี้มาถ่ายแป๊บนึงแล้วก็ไป โอ้เขาปิดเลยใช่ไหมพี่ หาดจอมเทียนเขาปิดเลยนะครับ นี่เขาบอกว่าเขาไม่ให้มาเดินหาดครับ บรรยากาศสวยงามมาก ยาวมากครับ หาดจอมเทียน โอ้ ถึงตึกนู่น สวยมาก สวยมากครับ ลม ดูคลื่น ดูคลื่น สวยสวย นั่นมันฝรั่งออกกำลังกาย หาดจอมเทียนครับ พัทยา ไม่มีที่ขายของ เขาไม่ให้ขายของ อยู่ข้างโรงแรมอะไรไม่รู้ก็ โรงแรม บรรยากาศ สวยงามๆ ที่หาดจอมเทียนพัทยา ก็ฝาก อันนู้นเกาะล้านครับ นู่นเกาะล้าน อยู่ไกลๆ นู่น ฝากกดติดตามช่องน้อยหน้าใหญ่ด้วยนะครับ พ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณครับ